สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโก๋ต๋องคนล่าฝันนะครับ วันนี้ให้ดูบริเวณจุดด้านท้ายขบวนนะครับ เป็นงานบริจาคทรายเข้าวัดนะครับ อยู่ที่อำเภอลำดวนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแต่ละคันนะครับ รถโซนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ฮีโน่เมกาจะเยอะเป็นพิเศษนะครับโซนสุรินทร์ อีสุร็อกกี้ครับ หล่อจัด โรบคอป สองสี่ศูนย์นะครับ บริเวณจุดนี้จะเป็นด้านท้ายขบวนแล้วครับด้านท้ายขบวน อ๋อคันนี้สวยจังนะ มีแปดน็อตนะครับดูดูช่วงล่าง ช่วงล่างแปดน็อตนะ มีก้าเยอะมากนะครับ ศูนย์รวมรถดำรอนะครับต้องยกให้เขาเลย โซนสุรินทร์ เหลืออีกเยอะนะอีกยาวมาก นู่นถึงนู่นเลย ก็สวัสดีพี่น้องสายบุญทุกท่านนะครับ นี่นะครับนู่นขบวนนะครับยาวมาก ค่อนข้างยาวเหยียดไปถึงนู่นเลยนะ